ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้เขตหลักสี่ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหนึ่งสามทับเก้าขีดสิบ ซอยชินเขตหนึ่ง ถนนงามวงวาน สี่สิบสาม แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์สอง ห้าเก้าหนึ่ง ห้าสองสี่สอง วิสัยทัศน์ สกร.เขตหลักสี่ มุ่งมั่นจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย สำหรับประชาชน กลุ่มเป้าหมาย ให้ได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต เพื่อให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้คู่คุณธรรม และพัฒนาสังคมให้อยู่ดีมีสุข ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ กิจกรรมเด่นเน้นคุณธรรม ปรัชญา คิดเป็น ทำเป็น เน้นคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้เขตหลักสี่ นางสาวนริสาเนื่องขันขวา ผู้อำนวยการกศน.เขตหลักสี่ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกร.เขตหลักสี่ นางสาวนริศราอิ่มวงศ์ ข้าราชการครู นายสมพงษ์ปัดภัย ครูกศน.ตำบล หัวหน้าแขวงตลาดบางเขน นางสาววีรัญญาสายธนู ครูกศน.ตำบล หัวหน้าแขวงทุ่งสองห้อง นางสาวปรียนุชสุภารี ครูกศน.ตำบล นางสาวศิยาภาฐานุทิติกร ครูกศน.ตำบล นางสาวอนงนุชกำแพง ครูกศน.ตำบล นางสาวนวลอนงเรืองสม ครูกศน.ตำบล นางสาวธัญชนิตแก้วประภัย ครูศูนย์การเรียนชุมชน และนางสาวพลัตรีกุมลสุภพิสิทธิ์ เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้เขตหลักสี่ มีโครงสร้างการบริหารและการปกครองแบ่งออกเป็นสองแขวง หนึ่ง แขวงตลาดบางเขน สอง แขวงทุ่งสองห้อง การจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย หนึ่ง การศึกษาขั้นพื้นฐาน ประกอบด้วยกลุ่มกองทหารประจำการ สี่ หน่วย กลุ่มนักศึกษาพลเรือนจำนวน แปด ศูนย์การเรียน จัดการศึกษาแบ่งออกเป็น สาม ระดับด้วยกัน หนึ่ง ระดับประถมศึกษา สอง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และ สาม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย การจัดการศึกษาต่อเนื่อง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรกระเป๋าผ้าทำมือ
สวัสดีครับ ผมนายสมพงษ์ปัดภัยครูกศนแขวงตลาดบางเขน วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์กศนแขวงตลาดบางเขนนั่นคือกระเป๋าผ้าทำมือ ซึ่งประชาชนที่ได้รับการพัฒนาอาชีพ สามารถนำความรู้ที่ได้รับ ไปประกอบอาชีพและสร้างรายได้นำความรู้ไปพัฒนาตนเองและครอบครัวอย่างเป็นระบบ ซึ่งประชาชนมีการรวมกลุ่ม การนำความรู้ไปต่อยอด และพัฒนาอาชีพในชุมชนก้าวเข้าสู่วิสาหกิจชุมชนได้ ซึ่งประชาชนที่มีทักษะการเรียนรู้ ทักษะการคิดวิเคราะห์ ทักษะการคิดสร้างสรรค์ แนวทางการพัฒนาตนเอง ครอบครัวชุมชนในการประกอบอาชีพ ทั้งนี้ประชาชนที่ได้รับความรู้จากการ ประกอบอาชีพครั้งนี้ สามารถไปสร้างความมั่นคงมั่นคงให้กับตนเองและครอบครัวในการประกอบอาชีพในชุมชนสืบต่อไป
การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ โครงการจัดการเรียนรู้ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการอบรมให้ความรู้เรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน การเรียนรู้ ไม่ได้ได้มาด้วยความบังเอิญ จะต้องแสวงหาด้วยความกระตือรือร้น และเพียรพยายาม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้เขตหลักสี่ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน สวัสดีค่ะ